สวัสดีครับได้เวลาของสเก็ตข่าวครับสเก็ตแรกไปที่จังหวัดสิงห์บุรีครับไปดูที่สวนสุขภาพนะครับ ที่นี่ครับมีกิจกรรมให้เด็กๆทำประโยชน์เพื่อสาธารณะครับ เรื่องของลูกเสือครับเนี่ยครับมีทั้งลูกเสือรุ่นใหญ่ ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญและนี่ครับลูกเสือจิ๋วเลยครับ เรียกว่าลูกเสือสำรองปฐมวัยนะครับ เพราะว่าอยู่ชั้นอนุบาลทั้งหมดเลยครับ เดินก็คุณครูต้องจัดระเบียบเป็นพิเศษครับคุมกันใกล้ชิดทีเดียว และพอถึงการกล่าวคำปฏิญาณน่ารักมากฟังครับลูกเสือสำรองปฐมวัย
ต้องไม่ดื้อ
Okay. Yeah.
ลูกเสือสำรองปฐมวัยต้องไม่ดื้อไม่ทราบว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สเก็ตข่าวครับ